อ่าสวัสดีค่ะอ่าพี่พี่เอเนาะ
ครับ ครับผม
อันพี่พี่เออันกินกาแฟมาจักกล่องแล้วค่ะ
มันหกใช่ไหม
แม่นบ่ หมด
หกเจ็ดแปด
ประมาณจ้ะเบิ่งเบิ่งกล้องเลยจ้ะเอาเอาถือถือกล่องกาแฟให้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 หนูติ้งเนี่ยเออจ้ะ
เออ
เอายกขึ้นสูงสูงก็ได้จ้ะเอออันกินแล้วเป็นจั่งใดจ้ะ
แล้ว เออตาแฉะ
ก็ ตอนแรกก็กินแล้วมันก็รู้สึกตา
เอาเบิ่งกล้องก็ได้จ้ะเบิ่งกล้องเลยเออจ้ะ
อืมตา ตาสิแฉะจักหน่อย
จ้ะ
อยู่จักประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็สิหายไป
ค่ะ
อ่า
ถามว่าตาแจ้งบ่ ตาแจ้งดีกว่าเก่า
ค่ะ
เวลาขับรถกลางคืนก็ตาแจ้งดี
ค่ะ
แต่ก่อนมันสิฝ้าครับตา ตอนที่มีน้ำตาอยู่เวลาขับ คันถูกลมแหน่มันสิเป็นจั่งซั้น เดี๋ยวนี้ดีขึ้นครับ อาการนั้นสิบ่มี
ค่ะอันสิบอกอันอิหยังแหน่บ่จ้าว่าอั่นกาแฟเราได้ช่วยได้บ่
ช่วยได้
ก็คันเท่าที่สังเกตกินยี่ห้ออื่นมาก็มันก็กินหลายยี่ห้อแต่มันก็บ่มีอาการจั่งซี้ ถ้ากินยี่ห้อนี้มามันก็กินปั๊บมันก็รู้ว่าตาแฉะ ตาแฉะแล้วก็หายไป แล้วก็ตาแจ้ง
ค่ะ
ถอดไป
ค่ะ
อืม
แต่มันแพง
<laughs> จ้าขอบขอบคุณขอบคุณอันพี่เอด้วยค่ะเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
อ่ะขอส่งต่อกับสุขภาพทุกคนทั่วไปเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ